ไปต่อกันที่จังหวัดนนทบุรีครับ มีการจัดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นางวิระวีพันธ์แก้วเพียงเพ็ญรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมเกียรติบัตรแก่หน่วยงานภาครัฐที่มีพัฒนาการผลคะแนนนะครับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ จำนวน สิบ หน่วยงาน โดยมีนางทิติพรสุวรรณกลางครับผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนนทบุรีกล่าวรายงาน หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด นายอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สื่อมวลชน นักเรียนนักศึกษา ตลอดจนเครือข่ายภาคประชาชนมาเข้าร่วมกิจกรรม จากนั้นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีครับ ได้นำกล่าวประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านการทุจริต ที่ห้องประชุมพระนั่งเกล้าชั้น สาม อาคาร สาม ชั้น ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ด้วยจังหวัดนนทบุรีร่วมกับสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนนทบุรีครับ ได้กำหนดจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดนนทบุรี ภายใต้แนวคิด Fight Against Corruption สู้ให้สุดหยุดการโกง มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความสำคัญกับการป้องกันการทุจริต และการบูรณาการการทำงานร่วมกันครับระหว่างหน่วยงานด้วยความมุ่งมั่น เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน รวมทั้งการแสดงออกถึงเจตนารมณ์ในการต่อต้านการทุจริต ตระหนักถึงพิษภัยของการทุจริตคอร์รัปชัน สร้างวัฒนธรรมองค์กรและค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้นภายในองค์กรครับ